หนูไม่ต้องตกใจนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องทำคือไปซื้อผ้าอนามัยนะคะ และอีกอย่างห้ามทานน้ำเย็นนะคะ จะได้ไม่ปวดท้องเพิ่ม
แล้วหนูจะเป็นไหมคะครู
เดี๋ยวก็เป็น รู้จักเตรียมตัวไว้นะคะ งั้นดิฉันขอรบกวนครูพงษ์ไปซื้อผ้าอนามัยให้นักเรียนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ วิการดา เดี๋ยวครูไปซื้อผ้าอนามัยให้ก่อนนะ ถ้าผ่านไปอีกสองนาทีค่อยใช้พลังนะวิการดา
โอ้ยครูพงษ์ ทะลุมาเลยอีอีคิคิคุคักครูพงษ์มาได้เลยค่ะ
ได้มาแล้ว มาแล้วนักเรียนมาแล้ว เอานี่
อ่ะ เอาไปใส่ในห้องน้ำนะ
ได้เลยค่ะครู
เฮ้ย เป็นยังไงบ้าง
ใส่มาแล้ว สบายมากเลย สบายมาก แบบนี้ถ้าฉันเป็น ฉันจะได้เตรียมตัวถูก
เดี๋ยวแล้วล่ะ